ครับสองชิชชิ่งครับ จากครับ
แชมป์ครับ
อ่าครับวันนี้นะแชมป์พามาหมายลับครับ
ไม่รับครับ
ฮะรับไหม
ไม่รับไม่รับ
ไม่รับครับก็
เข้ามาให้ถูกก็แล้วกัน
ครับในในน้ำมีปลาครับนะแชมป์บอก ก็ มีปลาปลาเพี้ยครับ วันนี้ก็ต้องมาดูว่าจะมีผลงานกันไหมนะครับ
จะเพี้ยหรือเปล่าครับวันนี้
จะเพี้ยหรือว่าอะไรครับนะแชมป์
<laughs> จะเพี้ยหรือจะขาวจะดำครับวันนี้ครับ เดี๋ยวลองดูครับ
ลองดูครับนะ
วันนี้มาค่ำหน่อยครับ ประมาณสักสามโมงละ
ตอนนี้บ่ายสามนะครับก็ยัง
มาเทสอาหารหน่อยครับ
ครับมาเทสอาหารนะครับผมก็มีสูตรเทามา นี่สูตรเทาสูตรเทาเดี๋ยวต้องดูว่ามีผลงานหรือเปล่านะครับ แล้วก็มีชุด อ่าชุดหน้าดินตัวนี้นะครับ นี่ โอคูม่าบวกไอ้นกแก้วเวก้าเบอร์สองพันนะครับเจ็ดร้อยบาท เจ็ดฟุตนะฮะ นี่ นะครับมาพร้อมอุปกรณ์ นะครับ โอเคเดี๋ยวขอลงเหยื่อก่อนครับ มาแล้วครับ ตัวแรกครับ <laughs> โอ้โหลงแป๊บเดียว <laughs> นี่เลย
มันจริงๆครับ
มาจริงๆครับมาแล้วครับ
ครับ
นี่ ห้าครับน้ำอิงมีปลาเพี้ยจริงๆนะครับ นี่ พอได้ลาบครับ สุดเทาสุดเทา อ่าครับน้าแชมป์ปลาอะไรครับ
เขาเรียกปลาอะไรไม่รู้ครับ
<laughs>
ปลาขยง
โอเค
ปลาขยงปลาขยง
ปลาขยงครับปลาขยง นี่บรรยากาศประมาณช่วง บ่ายสี่ครึ่ง แชมป์กำลังปลาใส่กระชังครับ
ตลกมากตัวเอง
อ่าครับ มาแล้วครับอีกหนึ่งตัวปลาอะไรครับนะครับ
ไม่รู้จักครับ น่าจะปลาตะเพียนปลาหางแดงอะไรพวกนี้ครับ
นี่ <laughs> หมานจริงๆครับ อ่าครับผม ก็ วันนี้ที่หมาย น้ำอิง
น้ำอิง
นะครับก็พิกัดอยู่ตรง
สุดโค้งเลย
สุดโค้งเป็นวังนะครับ นายแชมป์ก็ ไป เมื่อวานเนี่ย
เมื่อวานนี้กินสุดยอดวันนี้มาสายหน่อย
ครับ มา
เพราะมันกินตอนกลางวัน
มามาเลยเวลานะครับก็ เป็นไงผลงานนี่
โอเคก็ได้อยู่นะครับเนี่ย
ป่าแม่น้ำอิงครับ นี่เลยสดสด
เป็นปลากระบาลนะครับ ตัวสวยๆอยู่
นี่
แล้วก็ได้เฟี้ยมาหนึ่งตัว
ได้ปลาเพี้ยมาหนึ่งตัวครับ นี่เลยไซส์สวยๆนี่ กินสูตรเทาของผมครับ <laughs>
ไซลาบครับไซลาบ
ไซส์ลาบครับ นี่เพี้ย น้ำอิงยังมีของดีอีกเยอะครับ นี่กัดคันนี้เลย สามร้อยสิบสุดคุ้ม อืม ก็เดี๋ยววันอาทิตย์มาย้ำอีก นะครับน้าแชมป์จะมาย้ำอีก
ลงมาย้ำอยู่อีกทีหนึ่งครับเดี๋ยวขอหมักอาหารไว้สัก
ครับ
สามสี่ วันก่อน อาหารยังไม่เข้าที่ครับ
<laughs> ยังไม่กลมกล่อม <laughs> ยังไม่อร่อยพอ อ่าโอเคครับสายหวานก็ยังหมานเหมือนเดิมนะครับยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยครับวันนี้อ่า เราช่วงนี้ก็จะ มา ลงหน้าดินนะครับเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะไปอ่างที่อ่าอ่างห้วยก้างนะครับก็คงจะไปตั้งแคมป์กัน นะครับ แต่ก็ไม่แน่นะครับน้ำอิงอาจจะมาตั้งแคมป์นะนะแชมป์นะ
ใช่ใช่ใช่
นะครับ
ไม้สวยครับ
โอเค ครับผม
ครับ